อัปเดตข่าวสารของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์กันต่อค่ะ ล่าสุดค่ะมีภาพนะคะจากนิตยสาร Harper's Bazaar ค่ะออกมาแล้วนะคะ เล่มนี้ถ่ายได้สวยมากๆค่ะ คาดว่าจะเป็นฝีมือการถ่ายของคุณพ่อเอดี้สลามานซะด้วยนะคะ แล้วก็เห็นพี่ manager ของน้องลิซ่าค่ะมีความเคลื่อนไหวนะคะ ดูเหมือนว่าจะติดใจสาวไทยซะแล้วหรือมั้ง ซึ่งเจ้าตัวค่ะมีการโพสต์นะคะ เป็นรูปอารมณ์ดีด้วยค่ะคุณผู้ชม นะคะล่าสุดค่ะก็น้องลิซ่าค่ะไปขึ้นปกนิตยสาร Harper's Bazaar นะคะต้องบอกว่าเธอนั้นสวยต๊าซมากนะ หุ่นดีมากนะคะ เมื่อเทียบกับนางแบบอาชีพค่ะ เรียกว่ายังต้องยอมใจกันเลยทีเดียวนะคะ ดูสิคะนางแบบใส่กับน้องลิซ่าใส่ค่ะ หุ่นลิซ่าเนี่ยนางแบบชัดๆนะคะแถมใส่แล้วเนี่ยก็ยังดูสวยดูมีออร่าค่ะ ดูน่าดึงดูดกว่าปกตินะคะ ที่นางแบบเขาใส่เดินๆกันบนแคทวอล์กซะอีกค่ะ งานนี้ค่ะเห็นแล้วนะคะต้องยอมใจค่ะ คุณพ่อเอดี้สลามานะคะจัดให้ค่ะ ต้องโดนซะแล้วนะคะสำหรับ Harper's Bazaar ฮ่องกงเล่มนี้ค่ะ ก็เป็นของเดือนเมษายนนะคะ แอดคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือการถ่ายของคุณพ่อเอดี้สลามานซะด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นมีการให้เครดิตตรงใต้ภาพค่ะว่าซีลีน by เอดี้นะคะ ซึ่งก็บาซาฮ่องกงนะคะ ก็มีการบอกว่าเล่มนี้ค่ะ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่น้องลิซ่าค่ะมาขึ้นปกให้นะคะลิซ่ามีสไตล์แล้วก็มีหลายลุคหลากลุคมากเลยนะคะทำให้ซีลีนค่ะดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถามว่าบลิงเนี่ยดูแล้วรู้สึกยังไงนะคะกับลุคเหล่านี้ของน้องลิซ่าบ้าง ก็ต้องบอกว่าเล่มนี้เนี่ยแจ่มมากนะคะ ทุกภาพค่ะลิซ่าเนี่ยหลุดจากคำว่า K-pop ไปในระดับโลกแล้วจริงๆนะคะ คือนี่ถ้าไม่บอกนะคะว่าเธอเป็นนักร้องเนี่ยถ้าบอกว่าเธอเป็นนางแบบอาชีพนะแอดก็ว่าได้เลยนะคะ ดู inner ของเธอนะคะ ดูอินเตอร์มากๆค่ะ ดูท่า pose ดูสายตานะคะ คือลูกสาวสวยมากอะสวยมากจริงๆค่ะ ส่วนทางด้านของพี่ manager นะคะ ที่ติดตามน้องลิซ่ามาค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ค่ะ จะแยกออกมาพักผ่อนต่างหากนะคะ ล่าสุดนะคะเห็นมีการมาอัปเดตค่ะ เป็นรูปภาพแก้วแก้วนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าไม่ได้ถามชื่อนะ แต่ว่าวาดรูปให้นะคะ ก็เป็นรูปตัวการ์ตูนหน้ายิ้มนะคะ แล้วก็เขียนคำว่า happy แบบนี้ค่ะแหมดูเหมือนว่านะคะพี่ manager ค่ะจะอารมณ์ดีนะคะ ตอนอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่รู้ว่าโดนสาวไทยคนไหนไปเตาะมานะคะ เห็นวาดรูปแบบนี้ให้ด้วยนะคะ จะใช่บลิงหรือเปล่านะคะที่ไปเตาะพี่ manager แบบนี้นะคะ ก็เอามาโพสต์ค่ะ อย่างอารมณ์ดีนะคะ ลงใน IG Story ของเขาด้วยค่ะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวมาฝากนะคะ สุดท้ายก็อย่าลืมค่ะเล่มนี้นะคะน้องลิซ่านะถ่ายออกมาได้สวยมากๆนะคะ รีบไปจองกันนะคะ เห็นว่าจะเริ่มจำหน่ายเนี่ยในวันพรุ่งนี้นะคะ 25 มีนาคมค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า